บทที่3เชิญครับเชิญ ประชุมรีบลุกออกมาต้อนรับเขาเป็นชายร่างอ้วนใหญ่แขนขาเป็นมัดๆเวลาเดินต้องกางแขนกางขาเพราะหุบไม่เข้าดูคล้ายหุ่นยนต์ถึงแม้จะตัวใหญ่หนาเทอะทะประชุมก็ไม่ใช่คนสูงเขามองสุนันทินีได้ด้วยนัยตาระดับเดียวกันซึ่งสุนันทินีนั้นถึงแม้จะมองหลอกตาอยู่บ้างว่าสูงโปร่งเพราะความอ่อนแอนอรชรก็เป็นเพียงผู้หญิงสูงสันทัดคนธรรมดากลิ่นเหล้าฉุนๆและเหยมาในอากาศเมื่อเขาพูดได้กลิ่นก็รู้ชัดว่าไม่ใช่เหล้าชั้นดีเพราะกลิ่นฉุนก็ชวนให้วิงเวียน ผมนึกว่าคุณเปลี่ยนใจซะแล้วรอเท่าไหร่ไม่เห็นมา ต้องมาสิคะถึงจะเปลี่ยนใจก็ต้องให้คนมาบอกสุนันทินีนึกกลั้นหายใจรู้สึกรังเกียจกลิ่นเหล้าอบอวนนั้น ฉันขอพบเขาเลยได้ไหมคะ ประชุมยืนเฉยอยู่ครู่หนึ่งเขากำลังคิดว่าอาจมีทางเพิ่มค่าป่วยการ เขายังไม่เคยพบสุนันทินีเพราะเผาเป็นผู้มาติดต่อโดยตลอดมาเห็นหน้าเข้าก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจ อูแม่เอ๋ยสวยหยาดฟ้ามาดินแท้ๆเชียวนี่ เขาก็ไม่ทราบว่าหล่อนมีความจำเป็นอะไรจะต้องทุรนมาผูกมัดตัวเองกับนักโทษประหาร นายคนมาติดต่อก็บอกแต่ว่า นายของเขาจำเป็นต้องแต่งงานด่วนด้วยเหตุผลบางประการแต่ไม่พร้อมจะผูกมัดตัวเองโดยถาวรเพียงให้ได้เปลี่ยนนามสกุลตามกฎหมายพอใจจะเป็นแม่ม่ายแทนที่จะเป็นนางสาวโสด เขาถามว่าทำไมแต่เผาก็ตัดบทว่าธุระมิใช่ เขาจะเกี่ยงก็ได้แต่มันก็ธุระมิใช่จริงๆ ความสำคัญสำหรับเขามันอยู่ที่ว่าหล่อนเต็มใจจ่ายตามที่เขาเรียกร้องทุกอย่างขอเพียงที่จะให้ได้เขามาจดทะเบียนลับๆกับนักโทษเท่านั้นซึ่งเขาเห็นว่าเป็นทางได้เงินง่ายมาก ใครจะมาสนใจ เขาไม่ได้ช่วยนักโทษแหกคุกเพียงให้คนเข้ามาในที่คุมขังแล้วเขาก็ได้ค่าป่วยการแพง เขาทราบว่ามีเงื่อนไขอย่างเดียวเท่านั้น นักโทษคนนั้นจะต้องมีนามสกุลที่บอกเทือกเถาเหล่ากอหน่อย นายคนนี้นามสกุลรุจิเทพซึ่งจัดว่าเป็นนามสกุลดัง อันที่จริงดังมากเชียวละคนหนึ่งกำลังจะขึ้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ภายในวันสองวันนี้ตามที่ได้ยินมา ประชุมคิดว่าผู้หญิงคนนี้คงจะเป็นสาวทึนทึกอายุมากหน้าตาดูไม่ได้อาจจะประสาทอยู่บ้างคงอยากอวดว่ามีผัวเป็นคนสกุลดีก็เลยให้นายหน้ามาเที่ยวหาคนคุกที่รู้ว่ากำลังจะถูกประหารจดทะเบียนกันแล้วก็จะคุยอวดได้ว่าเป็นสะใภ้ของตระกูลรุจิเทพ ช่างเถอะใครจะบ้าบอคอแตกยังไงมีเงินให้เขาก็แล้ว มีเงินให้เขาแล้วเป็นแล้วกัน ประชุมงงไปเหมือนกันเมื่อเห็นสุนันทินี ผู้หญิงคนนี้ยังสาวแรกรุ่นสวยเหมือนกุหลาบแรกแย้มแต่งตัวสวยด้วยเสื้อผ้าตัดเย็บประณีตราคาคงแพงน่าดูผู้หญิงสวยและรวยอย่างนี้ไม่น่าจะหาคู่ยากไม่ต้องรวยก็ได้สวยๆอย่างนี้หนุ่มๆก็แย่งกันจีบอุตลุดจะหาสามีดีแค่ไหนก็ได้ นามสกุลโกโก้แค่ไหนก็คงหาได้ทั้งนั้น นี่ถ้ามาคนเดียวเขาก็อยากจะลองแซวเล่นบางทีจะขอเพิ่มค่าป่วยการอีกนิด แต่คนของหล่อนที่ติดตามมาด้วยนั้นดูออกจะน่ากลัวตัวโตยังกับยักษ์ปักหลั่น นายเผาคนนี้มาเจรจากับเขาเขาก็พอจะดูออกว่าคงไม่ใช่คนที่จะทำเล่นๆด้วยได้ เจ้าการชนกคนที่หล่อนจะเข้าพบนั่นก็ไม่เลวนักหรอกมันอาจจะไม่เบ่งว่านามสกุลรุจิเทพแต่ก็วางตัวเอาการ พวกผู้คุมก็ต้องระวังตัวกลัวมันอาละวาดมือเท้าไม่เบาเลย ไม่มีใครกล้ารุนแรงกับมันนักเพราะกลัวนามสกุลมัน คนสกุลนี้ยังอยู่ในตำแหน่งอิทธิพลหลายตำแหน่ง ประชุมถอนใจเฮือกใหญ่ ผมเอาตัวออกมาไม่ได้หรอกครับคุณต้องเข้าไปพบในห้องขัง ไม่เป็นไร เวลานี้ถูกแยกขังต่างหากครับซีกนี้มีคนเดียว ยิ่งเหมาะเผาพูดมาจากข้างหลัง หมอนี่ฤทธิ์มากครับตอนตำรวจเข้าจับกุมมันสู้เต็มที่นายตำรวจนั่นขากรรไกรหักต้องเข้าโรงพยาบาล ให้มันลอง เผาพูดฉันจะไปกับคุณผู้หญิงด้วย เผามักแสดงตัวเป็นลูกจ้างของสุนันทินีกับคนรู้จักผิวเผินเขาจะเรียกหล่อนว่าคุณผู้หญิงไม่เรียกหนูสุอย่างเวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านหรือตามลำพัง ผมอยากเตือนไว้ก่อน ประชุมพูด ไปกันได้หรือยังคะ สุนันทินีถาม คือผม คุณประชุม สุนันทินีพูดเสียงหนักแน่น ฉันจะต้องไปเจรจากับนักโทษก่อน คุณจะไม่ได้เงินจากฉันสักแดงเดียว จนกว่าฉันจะได้พบเขาแล้ว และเห็นว่ามีความเหมาะสมตามที่ฉันต้องการ ถ้าฉันเห็นไม่เหมาะสม ลุงเผาจะให้ค่าป่วยการคุณ 2,000 บาท เป็นค่าเสียเวลา แต่ถ้าฉันตกลง คุณจะได้ 200,000 บาทสำหรับตัวคุณเองกับอีก 100,000 ที่คุณคิดว่าจะต้องไปแจกจ่ายผู้คุมที่เกี่ยวข้องอีกหลายคน ตามที่คุณตกลงไว้กับคนของฉัน จ่ายทันทีที่ฉันจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย ทีนี้ คุณจะให้ฉันไปพบเขาได้หรือยัง กระดูกชิบหาย ประชุมนึกในใจ เขาแค่นยิ้มพูดว่า ได้สิครับ เชิญทางนี้ สุนันทินีเดินตามประชุม มีเผาตามหลังไปติดๆ และรู้สึกเดินไปไกลมาก ตามทางแคบและมืด เปิดไฟเพียงสลัวสลัวสุนันทินีสถานเยือก และรู้สึกว่ามีมือหนักๆ และอบอุ่นกดลงมาบนไหล่ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลุง หล่อนหันไปพูดกับเผา ถ้าเปลี่ยนใจ เผาพูด ไม่จ้ะลุง สุนันทินียืนยัน ประชุมหยุดไขกุญแจประตูชั้นนอก มองเข้าไปเห็นห้องเป็นแถวอยู่ข้างใน ตอนนี้มีเขาละครับ ถูกแยกมาขังคนเดียว ซีกนี้เรากันไว้เฉพาะนักโทษประหาร ใครมานอนนี่แล้วไม่มีทางรอดหรอกครับ อยู่มานานหรือยังคะ เดือนกว่าแล้วครับ เดือนกว่า แต่คุณว่าเขาเพิ่งถูกตัดสินประหารนี่คะ ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ ทางฝ่ายตำรวจเขาก็เกรงๆอยู่ เพราะคนนามสกุลรุจิเทพนี่ ดังไม่ใช่เล่น ผู้พิพากษาคดีนี้คือคุณเถลิงพงษ์บดินทร์นะครับ ก็มีชื่อว่าเป็นคนตรง และไม่เคยผ่อนผันให้เลย กับผู้ต้องหาคดีข่มขืน แล้วฆ่าทารุณแบบนี้ เขาเล่าว่ากันว่าท่านเคยมีแฟนสมัยยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ ถูกฉุดไปลงแขกตอนเดินเข้าซอยจะกลับบ้านกลางวันแสกๆครับ พอทางบ้านเห็นหายไปก็ออกตามหากว่าจะพบก็เน่าแล้ว มันหมกคูไว้แถวบ้านนั่นเอง ทารุณจริง สุนันทินีอุทาน ครับ คุณเถลิงเสียใจมาก เขาเล่ากันอย่างนั้นนะครับ แต่ทีหลังก็เจอคนใหม่ แต่งงานอยู่กินกันมาจนผู้หญิงตายจาก มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง เขาว่าออกจะเกเร พวกเรายังเคยพูดกันว่า ถ้าหลวมตัวทำอะไรผิดลงไป นอกจากพ่อจะไม่ช่วยแล้ว อาจจะพิพากษาลูกสถานหนักด้วย ก็ท่านตรงเหลือเกินครับ แล้วก็อาจจะเพราะที่แฟนเคราะห์ร้ายอย่างนั้น ท่านจึงยังไม่เคยผ่อนผันให้เลย พวกข่มขืนแล้วฆ่ากำหนดประหารทุกราย ก็สมควรแล้วทารุณขนาดนั้นก็ควรได้รับโทษหนักๆสุนันทินีเห็นด้วย ก็อย่างว่าตรงแนวเป็นไม้บรรทัดอย่างนี้แหละครับคุณเถลิงท่านก็ยังชะงักไปเหมือนกัน คดีในการชนกรุจิเทพคนนี้ ก็นายพลกมลทัศน์คนที่จะมาเป็นรองนายกนะครับเคยมีบุญคุณมากับคุณเถลิงในยาว่าเคยช่วยอุปการะกันมาพักที่คุณเถลิงเดือดร้อนคุณเถลิงได้เรียนจนจบได้ปริญญามาเป็นผู้พิพากษาอย่างนี้ก็เพราะท่านนายพลละครับ เคยช่วยเหลือท่าน ถ้าท่านมาขอร้องคุณเถลิงก็คงอลักอเหลือพิกล หมายความว่าคุณจะต้องปล่อยตัวหรือคะ สุนันทินีซัก ถ้าการชนกมีหวังหลุดหล่อนเห็นจะต้องถอนตัว ผมว่าคงไม่อย่างนั้นคุณเถลิงเป็นคนตรงท่านจะไม่สบายใจมากกว่าว่าต้องขัดใจผู้มีพระคุณแต่เผอิญว่าไม่มีปัญหาครับไม่เห็นมีใครมาพูดเรื่องในการชนกนี่เลยรู้สึกว่าจะไม่รู้จักพวกรุจิเทพทางนี้สักคน มาจากต่างจังหวัดครับ อาจจะเป็นพวกลูกหลานชายเฟือย ขาดการติดต่อหรือเผอิญนามสกุลพ้องกันยังไงก็ไม่ทราบ หมอนี่มันก็ไม่เคยเบ่งว่านามสกุลดังอาจเพราะไม่รู้ว่าดังหรือเพราะรู้ว่าตัวไม่ใช่ญาติเลยไม่กล้าแอบอ้างก็ได้ เขาว่าคุณเถลิงเลื่อนการกำหนดการตัดสินพิพากษาโทษอยู่นานเพราะเรื่องนี้ แต่หลักฐานมันก็ชี้ชัดครับท่านเลยสั่งประหารชีวิตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้เองครับกำชับให้ทำกันเงียบๆหน่อยผิดก็ว่ากันตามผิดแต่ท่านก็ไม่อยากให้กระทบจิตใจพวกรุจิเทพโดยไม่จำเป็น เขาก็ส่งตัวมาให้ผมจัดการเงียบที่สุดนี่แหละครับ ผมจึงได้ติดต่อบอกไปว่าได้ตัวแล้วคำสั่งเพิ่งตกมาไม่ถึงอาทิตย์ สุนันทินีเห็นว่าสถานการณ์ดีกว่าที่หล่อนหวังไว้เป็นอันมาก นักโทษผู้นี้จะถูกประหารเงียบที่สุด เขาใช้นามสกุลรุจิเทพแต่ไม่รู้จักคนสกุลรุจิเทพในกรุงเลย พวกรุจิเทพดังๆซึ่งอาจจะใช่หรือไม่ใช่ญาติของเขาก็ได้จะไม่เข้ามาขัดขวางหรือแทรกแซง ผู้พิพากษาซึ่งเป็นคนตรงไม่ยอมผ่อนผันแต่สั่งทำเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้ผู้มีพระคุณต้องกระเทือนใจ หล่อนคิดว่า 300,000 บาทไม่แพงเลยสำหรับผลงานของประชุม ประชุมเปิดประตูออกกว้างสุนันทินีก้าวเข้าไปก่อนเผาตามหลังยืนรอให้ประชุมปิดประตูลั่นกุญแจเสียใหม่ตามระเบียบ จากนั้นประชุมก็นำทางไปถึงห้องขังในสุดและไขกุญแจห้องนี้ สุนันทินีขยับแว่นตาดำและผ้าแพรคลุมศีรษะให้กระชับเข้าที่ หล่อนไม่อยากเปิดเผยใบหน้าให้เห็นชัด ผู้ชายคนหนึ่งนอนขดอยู่บนเตียงแคบๆมีผ้าห่มเก่าๆคลุมตัวเพราะอากาศในยามดึกในเรือนจำนี้ออกจะหนาวเย็นสุนันทินีเองก็สถานแต่อาจเป็นเพราะตื่นเต้นมากกว่าหนาว ตื่น มีคนมาหาแน่ ประชุมพูด ร่างที่ขดอยู่บนเตียงเคลื่อนไหวเล็กน้อยเขายกมือปิดตาเมื่อประชุมเปิดไฟอย่างคนที่หลับสบายแล้วตื่นมาพบไฟส่องตากระทันหันความจ้าทำให้ลืมตาไม่ขึ้น เขาค่อยทรงตัวลุกขึ้นนั่งอย่างงัวเงียอยู่บ้าง เขาสวมเสื้อกางเกงสีมอมอและยับย่นแขนข้างหนึ่งเห็นรอยช้ำเป็นปื้นผมดำของเขายาวยุ่งเหยิงดวงหน้ารกไปด้วยหนวดเครา สุนันทินีรู้สึกว่าเขาเหมือนสัตว์ร้ายขนรุงรังที่คลานขึ้นมาจากก้นบึ้งที่ไหนสักแห่ง ลุกประชุมพูดอีก ลุกแล้วไงล่ะเขาตอบทั้งมือปิดตา กวนอะไรดึกดื่นอย่างนี้วะ ลุกเร็วมีคนมาหา หาเหวอะไรกันดึกดื่นป่านนี้คนจะนอน ประชุมเอื้อมมือไปตบแขนนักโทษแรงๆบุรุษผมเผ้าและหนวดเครารุงรังนั้นลุกยืนตามสั่ง ประชุมถอยกรูดห่างออกมาเกือบปะทะกับสุนันทินี เห็นชัดว่าเขาก็กลัวนักโทษคนนี้อยู่เหมือนกัน สุนันทินีเองก็ถอยไปปะทะเผาซึ่งแต่แขนหล่อนเป็นเชิงปลอบโยนและให้ความมั่นใจ เขาสูงเหลือเกินสูงเลยประชุมไปช่วงศีรษะหนึ่งเต็มๆไหล่เขากว้างมากรูปร่างเท่าที่เห็นดูสมส่วนเป็นชายชาตรีเต็มตัว สูงเพรียวไหล่กว้างเอวเล็กตะโพกเพรียว คนแบบนี้ไม่ใช่คนประเภทนั่งโต๊ะทำงาน มีสุภาพสตรีมาหาประชุมพูด สุภาพสตรีหาที่ไหนเข้ามาในคุก ระวังปากหน่อยนะ ประชุมเสียงแข็ง มันน่าสงสัยนี่หว่า อย่าไปทำอะไรเข้าล่ะมีเรื่องแน่ นักโทษพยายามจ้องฝ่าความสลัวเลือนภายในห้องขัง สุภาพสตรีอะไรกันบ้าหรือเปล่าประชุมแกคิดหาทางทรมานฉันได้ไหมหรือไง สุนันทินีชอบเสียงของเขาซึ่งมีกังวานห้าวทุ้มรื่นหูการออกเสียงชัดเจนอย่างคนมีการศึกษาดี เขาเป็นรุจิเทพมาจากต่างจังหวัดแต่ไม่ใช่ชาวบ้านนอกคอกนาอย่างที่คนบางคนพูดกัน เขาพูดกับประชุมอย่างคนเหนือกว่าไม่มีความเกรงกลัวถึงแม้จะยอมรับในทีว่าประชุมอยู่ในฐานะที่อาจทรมานเขาได้ เขาพูดเหมือนปรารภกับตัวเองว่า ผู้หญิงจริงๆด้วย เขาก้าวออกมาข้างหน้าสองก้าวแล้วก็โค้งตัวลงต่ำทำท่าคล้ายๆหนุ่มฝรั่งสมัยเก่าโค้งขอเต้นรำกับแหม่มสาวอย่างที่เคยเห็นกันตามภาพยนตร์ที่ฉายกันมา สวัสดีครับคุณสุภาพสตรีมีอะไรจะให้ผมรับใช้ไหมครับ เขารู้จักใช้สำนวนสุภาพเสียด้วย ต้องขอโทษด้วยนะครับที่นี่คับแคบและสกปรก ไม่ยอมให้ผมไปอยู่ที่อื่นก็ต้องต้อนรับกันไปตามเพลง นิ่งๆเถอะนาแล้วฟังคุณผู้หญิงพูดประชุมเอ็ด ฟังก็ได้ ถ้าลูกเล่นมากนักระวัง จะทำอะไรฉัน นักโทษเขม้นมองผู้คุมจนผู้คุมถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างอัตโนมัติ สุนันทินีรู้สึกว่าค่อยมีกำลังใจขึ้น ผู้ชายคนนี้อาจจะผิดจริงที่ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนแล้วฆ่าหรืออย่างไรก็ไม่ทราบแต่หล่อนทราบแน่อยู่ประการหนึ่งว่าเขาไม่ใช่คนชั้นต่ำ คนคนนี้มีการศึกษารู้จักมารยาทและฉลาดด้วย พูดกันดีๆก็ได้ค่ะคุณประชุมอย่าไปรวนเขาเลย ผมเหรอครับหมอนี่ละตัวดีรวนที่สุด เสียงหวานใสของสุนันทินีทำให้นักโทษประหารกระพริบตาและพยายามเพ่งมองมาอีก สุนันทินีก็มองเขาเหมือนกันอย่างพินิจพิเคราะห์ หล่อนไม่คิดว่าเขาจะเห็นอะไรมากหล่อนเลือกสวมชุดยาวกรอมเท้าแบบ แคฟแทนสีดำปักไหมแดงมาในวันนี้คอปิดแขนยาวถึงข้อมือตัวหลวมหล่อนสวมแว่นดำและคลุมผ้าโพกศีรษะซ่อนผมเสียด้วย ไฟในนี้ก็ไม่อำนวยให้เห็นอะไรมากนัก นักโทษยกมือกอดอก ผู้หญิงรวยๆสมัยนี้มักมีรสนิยมแปลกๆเขาปรารภใครจะต้องการพบนักโทษประหารเพื่ออะไรคุณต้องรวยมากหรือมีอิทธิพลมากไม่งั้นคงเข้ามาในนี้ไม่ได้หรอกถูกไหม สุนันทินีนิ่งเสียหล่อนเริ่มเดินเป็นวงกลมหรือเพียงครึ่งวงกลมคือจงใจให้ดูว่าหล่อนกำลังพิจารณาของที่คิดจะซื้อ คุณครับเขาพูด มีอะไรก็ว่ามาเถอะดึกแล้วผมง่วงจังตอนนี้สมองมึนคิดอะไรไม่ถูกเดาไม่ออกจริงๆว่าคุณมาทำไม เสียงของเขาแฝงกังวานท้าทาย สุนันทินีเดินเฉียดเข้าไปใกล้ให้แน่ใจว่าเขาจะได้กลิ่นน้ำหอม หล่อนลุกก่อนก็เป็น คุณครับระวังประชุมพูดเร็วอย่าเข้าใกล้ หมอนี่ฆ่าผู้หญิงมาคนหนึ่งแล้วนะครับผู้หญิงท้องอ่อนๆมันข่มขืนและบีบคอซ้อมจนน่วมทั้งตัว ลองดูเผาพูดเสียงเหี้ยมเกรียม เขาเดินออกไปยืนตะหง่านอยู่ตรงหน้านักโทษ นักโทษกระพริบตา เขาเองก็เป็นคนสูงมากอยู่แต่เผาก็ข่มเสียเหลือนิดเดียว เขาอุทาน มีองครักษ์มาซะด้วยเอามาจากไหนครับนี่วัดแจ้งหรือวัดพระแก้วพรุ่งนี้คงมีพาดหัวข่าวว่ายักษ์ในวัดหายไปตนหนึ่ง อย่าพูดมากนะเผาเอ็ด ครับไม่พูด นักโทษรับคำโดยเร็วไม่เชิงว่ากลัวแต่คล้ายว่าล้อนิดๆนอกจากไม่พูดแล้วผมจะไม่ขยับแขนขาปุบปับอีกด้วยกลัวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวเพชฌฆาตเขาจะไม่ได้เงินค่าประหาร สุนันทินีพยักหน้ากับเผาเผาหยิบกระติกเงินใบเล็กออกมาจากกระเป๋าหลัง บรั่นดีไหมคุณเขาถาม กาญชนกรุจิเทพ มองตาบุรุษร่างใหญ่แล้วยิ้ม ก็ดี ขอบคุณ สุนันทินีรับมาเปิดจุกเกลียวแล้วยื่นส่งให้ กาญชนกยื่นมือมารับปลายนิ้วของเขาไล้นิ้วเรียวของสุนันทินีนิดหนึ่งก่อนจะรับกระติกไป ขอบคุณมาก เขาพูด สุนันทินีคิดว่าเขากล้าเอาการเขายกกระติกขึ้นจรดปากดื่มอึกใหญ่แล้วลดลง เขายิ้ม ดื่มด้วยกันไหมครับเขาชวน ไม่หรอกค่ะคุณกาญชนกฉันเตรียมมาฝากคุณ สุนันทินีพูดกับเขาอย่างอ่อนหวานเพราะหล่อนจำเป็นจะต้องพึ่งเขาอยู่และเท่าที่เห็นอยู่นี้กาญชนกไม่ใช่คนที่จะตื่นเงินหรืออาจข่มขู่กันได้ง่ายๆ แต่เขาอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในต่างจังหวัดเขาก็กำลังจะถูกประหารอยู่แล้วหากมีสักเงินสักก้อนให้ญาติที่อยู่หลังเขาอาจจะยอมข้อสำคัญคงต้องพูดกับเขาดีๆคนคนนี้ดูจะชอบปลอบมากกว่าชอบขู่และไม่ค่อยกลัวอะไรด้วยอาจจะคิดว่ายังไงก็จะตายอยู่แล้ว ขอบคุณ ผมไม่ได้ดื่มบรั่นดีดีๆอย่างนี้มานานแล้ว ปกติ คุณเคยมีชีวิตที่สะดวกสบายกว่านี้ใช่ไหมคะ ไม่ว่ายังไงก็สบายกว่าในคุกละครับ เขาไม่ยอมบอกอะไรเลยตอบแบบกำปั้นทุบดินแท้ๆ แต่ขอบคุณกับบรั่นดีราคาแพงหลุดปากออกมาว่าไม่ได้ดื่มนานแล้วคงตั้งแต่ถูกจับ หล่อนเห็นจะต้องใช้เวลาเจรจานานหน่อยแต่ค่อยพูดค่อยจากันก็คงได้เรื่องเขาไม่ใช่คนกักขระหรือหยาบช้า สุนันทินีหันไปพยักหน้ากับเผาอีก จบบทที่3